หลวงตาแด่ธรรมธรรมรักขิโต พระพุทธเจ้าหรือผู้จะเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปมาจากวรรณะกษัตริย์หรือพราหมณ์เท่านั้น อนุโมทนาสาธุ ที่ นาหลวงตาแด่ธรรม แสดงความเข้าใจอันนี้ขึ้นมาก็ถูก พยัญชนะที่บอกว่ากษัตริย์กับพราหมณ์ มันเป็นสภาวะ ของสภาวะ ภาวะสอง ในมหาจักรวาล ที่อปถะ ถกกับพระพุทธเจ้านั่นแหละว่าพราหมณ์นั้น คือผู้รู้ กษัตริย์เป็นคฤหัสถ์ อะไรเนี่ย ทีนี้ก็เถียงกันไป นะอปถะก็ถือว่าตัวเองเป็นพราหมณ์ตัวเองเป็นผู้รู้ นะส่วนกษัตริย์นั้นเป็นผู้ที่ถือว่าเป็นผู้สูงในโลกที่ยกย่องกันนับถือกันยอมรับกัน มีฤทธิ์มีอำนาจมีฐานะ อะไรอะไรต่างๆแบบโลกโลก แต่ความซับซ้อน ความซับซ้อน ซับซ้อนในความเป็นโลกเนี่ยอปถะก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นมีความเป็นโลก โลกคือโลกคือมีลาภมียศมีสรรเสริญ สมบัติพระสถานอะไรต่ออะไรและก็เสพโลกียสุขอยู่แบบโลกโลก นั่นแหละโลก กษัตริย์คือผู้มีอำนาจที่จะสามารถเอาลาภยศสรรเสริญโลกียสุขในยุคสมบูรณาญาสิทธิราชเนี่ย ได้มากที่สุด เพราะสิ่งที่ได้คือสภาวะความได้เสพสุขมากที่สุดด้วยลาภยศสรรเสริญโลกียสุข กษัตริย์ ถือว่าเป็นฆราวาส ได้ ด้วยอำนาจโลกโลก ตามมหาศาล หรือนักบวช บอกว่ามันเป็นผู้มาทิ้งลาภยศสรรเสริญไม่เอาสุข แต่ก็โง่อวิชชาไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ไปแข่งกัน ไปเป็นพราหมณ์มหาศาลเป็นผู้ที่เสพสุขด้วยโลกียสุขที่เอาเปรียบโลกด้วย กษัตริย์ถือว่าเป็นอำนาจบาตรใหญ่ แต่ นักบวช หรือพราหมณ์เนี่ย ถือว่าเป็นผู้หลอกเขา ให้เขาเอามาให้ ไม่เอาอำนาจบาตรใหญ่ไปข่มหรอกให้เขาเอามาให้ แล้วก็กอบโกยมาให้เป็นผู้เป็นพราหมณ์มหาศาลเป็นนักบวชมหาศาลยุคนี้ก็เรียกว่าเป็นพระมหาศาล รวยด้วยลาภยศเสพสุขด้วยลาภยศสรรเสริญโลกียสุข มีมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ อะไรพวกนี้ ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีความรู้ไม่มี ญาณปัญญาอะไรที่จะเลิกจะละอะไรเลย เพราะพระพุทธเจ้า เกิดมาในฐานะ คฤหัสถ์หรือกษัตริย์ มีความรู้ที่เป็นสัจธรรมแล้ว ถึงขั้นโลกุตตรธรรมสมบูรณ์แบบและเป็น เป็นพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านก็จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเป็นนักบวชสุดท้าย แต่ท่านอาศัยสภาวะคฤหัสถ์ไปเกิด เพื่อให้รู้ว่ากษัตริย์สุดยอดนั้น ได้สุดยอดเป็นพระพุทธเจ้าสุดยอดแห่งพราหมณ์แล้ว แต่อปถานั้นไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองไม่ได้อะไร ยังหลงในลาภยศสรรเสริญโลกีสุขรู้ภาษาว่าจรณะสิบห้าวิชาแปดหรือจรณะวิชา สมบัติจรณะสมบัติวิชาสมบัติก็รู้ไปพยัญชนะอย่างนั้นนะไม่ได้มีความจริงแต่พระพุทธเจ้าท่าน มีความจริง ที่เป็นสภาวะจริงของ เอ่อ สิ่งที่ไม่ต้องไปยึดไปติดไอ้สิ่งเหล่านี้แล้ว ยิ่งกว่าท่านเป็นคฤหัสถ์ยิ่งกว่าเป็นกษัตริย์อีก แต่พระฐานนั้นยังไกลมากเลย หลงเป็นพระมหาศาลอยู่นั่นนะเหมือนกับ ยุคนี้เป็นภิกษุมหาศาลหรือเป็นพระมหาศาลอยู่ทุกวันนี้ นะ ก็ไม่รู้ตัวอะไรหรอกไม่ได้มาศึกษาอย่างแท้จริง ให้หลุดให้พ้นออกมา จนกระทั่งไม่ต้องมี ให้เห็นเลยว่ายังแบกลาภแบกยศแบกสรรเสริญ แบกสุขโลกียสุขที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเสพสุขด้วยสิ่งที่ตัวเองแบกอยู่นั่นน่ะ หาบหามอยู่นะ เขาก็ไม่รู้เรื่องอะไร นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง พูดไปนี่แหละอาตมาก็พูดไปตำหนิไปข่มไปสำหรับผู้ที่ไม่รู้ ผู้ที่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้ถูกอาตมาว่าหรอกเพราะว่าอาตมาไม่ไปว่าคนที่เขารู้แล้วเขาหลุดพ้นแล้วเขาก็ไม่ต้องเขาก็ไม่ถูกอาตมาว่า นะ อาตมาก็เป็นลูกพระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็ เทศสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมานี่แหละ นะ